กำลังจัดงานวันเกิดที่โปรดยุ่งยากมาก ลูกจ๋าลูกฟังแม่นิดนึงลูกวันเกิดเขาไม่ใส่สีดำกันลูกครับ เชื่อฟังมาก เดี๋ยวเราจะต้องสไลเดอร์อันนี้ลงมา มีน้องๆบางคนมาแล้วอะค่ะ snap ได้นะดีไหมเฮ้ยว่าโอเคนะมันจะได้ดูมีอะไรหน่อยอะกำลังจัดงานวันเกิดที่โปรดยุ่งยากมาก คือเราใช้สถานที่เนี้ยเป็นปีที่2แล้วเพราะว่าเนื่องจากโปรดชอบยิงเลเซอร์ที่นี่มากๆแล้วก็คือมันมีโซนที่เด็กผู้หญิงอ่ะสามารถเล่นได้ด้วยพวกกระโดดจ้ำหรือว่าเป็นพวกเล่นบอลหรืออะไรก็ตามแต่แล้วก็มีที่ยิงเลเซอร์ที่พวกผู้ชายเด็กผู้ชายชอบมากโปรดเขาก็เลย request ว่าจะต้องเป็นที่เดียวเท่านั้นที่เขาจะจัดงานวันเกิดคุณแม่ก็เลยว่าก็ต้องแยกร่างจากโรงพยาบาลเพราะว่าไอ้ตัวเล็ก admit อยู่แยกร่างมาจัดงานเองที่นี่เหนื่อยค่ะ นี่โชคดีมากที่ได้ร้านบอลลูนป๊อปมาเป่าลูกโป่งให้ไม่งั้นเป้ยก็ต้องนั่งเป่าเองตามไปดูมันมีตรงอื่นอีกที่ต้องทำนะคะก็จะเป็นนี่จะเป็น gift set ต่างๆนะคะในนี้เราก็จะมีแมสนะคะเราก็จะสั่งแมสแบบอย่างดีให้เด็กๆเลยเป็นแบรนด์ละมุนนะคะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ อันนี้ของเป้ยเองบอสนะคะตอนนี้โปรดกำลังเดินทางมาแต่เด็กๆก็เริ่มทยอยกันมาวันนี้ก็น่าจะประมาณ70คนนะคะรวมผู้ใหญ่นี่ขาดไม่ได้ขนมมิวส์ อยากให้ปาลินมามากอะเพราะว่าถ้าปาลินมานะปาลินต้องชอบอะไรพวกนี้มากๆแน่ๆเลยอะเหตุผลหนึ่งที่เลือกที่นี่เพราะว่าคือเด็กเล็กก็เล่นได้เด็กโตก็เล่นได้ บอกก่อนนะคะว่าอยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิวนะคะชั้น3นะคะเผื่อใครจะมาเล่นเนี่ยมาที่นี่ได้เลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีมาตรฐานความสะอาดเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าเขาดูแลอย่างดี clean ตลอดเวลานะคะนี่ก็จะเป็นเพื่อนๆของโปรดเริ่มทยอยกันมานี่คือโดดเรียน activity กันมานะคะไม่ใช่ใช่ปะไม่ได้โดดเรียนใช่ปะอันนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้โดดเรียนใช่ปะ โดดเรียนหรือเปล่าคะเห็นไหมทุกคนโดดเรียนมาให้โปรดล้อเล่นล้อเล่นวันหลังอย่าโดดนะลูกวันนี้เป็น special day ใช่ไหมคะอ๋อมาเอ๊ะทำไมมีแต่ผู้หญิงวะเพื่อนโปรด เดี๋ยวเอาให้โปรดดีกว่าเดี๋ยวเอาให้โปรดวันหลังอยากจะบอกมากเลยว่าของขวัญไม่รับรับแต่เงินสดได้ปะถ้าปาลินมาเนาะ ดูสิ นางก็จะมีบ่อบอลแบบนี้ เหมาะสำหรับเด็กๆไวเปอร์ เฮ้ยเสียดายลูกไม่มาอันนี้ก็จะมีคาเฟ่เล็กๆสำหรับท่านผู้ปกครองไว้ทาน นี่อย่าบอกให้แม่ไปยืนตรงนั้นนะไม่ยืนนะแล้วก็อย่าบอกให้เป้ยสไลด์อันนี้นะเป้ยไม่สไลด์เด็ดขาดเลยค่ะ ว่ารุ่นนี้อะไรหายากมากถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
ไม่ต้องแม่ทำแค่นี้พอ
ลูกจ๋าลูกฟังแม่นิดนึงลูก ลูกจ๋าวันเกิดเขาไม่ใส่สีดำกันลูกครับ ลูก เชื่อฟังมากเลย ลูกจ๋าลูกไม่เปลี่ยน ไม่ลูกเจ้าของวันเกิดอันนี้เพื่อนเป้ย
สวัสดีค่ะ
เขาจะไม่เป็นคนดีมากเลยสวัสดี
อ๋อ ค่ะมาวันเกิดน้องโปรดนะคะ
โต เป็นคนรับลูกชายเป้ยมาค่ะเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเป้ยด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็เป็นคนขับรถให้เป้ยด้วยค่ะ
เป็นคนขับรถบ้าง
แต่ว่าไม่ได้เงินเดือนสักบาทเลยค่ะ
มันรวยอยู่แล้ว ลูกจ๋าลูกไม่ใช่ลูกวันเกิดก็ไม่ใส่สีดำกันลูก อันนี้คือเนื้ออันนี้สปาเกตตีกุ้ง
อันนี้ข้าวหน้าไก่เทอริยากิหรือว่าอยากใครอยากทานพวกแบบ Potato Corner มาเดี๋ยวสั่งมาเพิ่มเอามาแบบ
เดี๋ยวให้โอเลี้ยง
วันเกิดโปรด
โอเคค่ะ โอถ้าโอจะเลี้ยงเฟรนช์ฟรายแล้วโอเลี้ยงชานมไข่มุกด้วยดิโอ ลูกหันยิ้มให้กล้องหน่อยลูกโอ้ยสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ เป็นงานเว้ยรอตายแล้ว นางเป็นเสือซุ่ม <laughs> นางจะให้คนอื่นวิ่งแล้วก็ให้คนอื่นยิงกันเองให้ตายให้หมดและเหลือนางคือคนสุดท้ายนางก็คือผู้ชนะ
อ้าวไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวเราจะต้องสไลเดอร์อันนี้ลงมา โอเคไหมใครจะสไลเดอร์กับพี่ ก็มาเล่นสไลเดอร์มาที่เล่นเด็กก็ต้องเล่นสไลเดอร์นิดนึงนะคะเดี๋ยวมันจะมาไม่ถึงนะคะเล่นกับกลุ่มเพื่อนๆวัยเด็กๆวัยใสๆด้วยกัน วัยเดียวกัน สวยมากเลยอ่ะ นี่คือออกแบบเองทุกอย่างหา reference ในอินเทอร์เน็ต เพื่อลูกนางชอบตัวนี้มาก เพราะว่าเป็นนางในแบบโปรไฟล์เกม บันทึกไว้เลยนะ โปรดต้องโตอ่ะ โปรดต้องดูแลแม่ดีๆนะลูกนะ เวลาแม่แก่ตัวไปอ่ะรู้ไหมทุกอย่างเนี่ยแม่ทำเพื่อลูกคนเดียวเลยนะ สวยมาก ชอบไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเป้ยด้วยนะคะ